ของผู้นำตอนนี้ ก็เลยส่งผลทำให้ต่างชาติรุกรานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดเหตุระเบิดอย่างต่อเนื่อง นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบนะครับเมื่อไรชาติไทยอ่อนแอหรือชาติใดอ่อนแอย่อมมีการรุกรานตอนนี้ถือว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สภาวะที่อ่อนแอที่สุดนะครับรัฐมนตรีกลาโหมก็มาจากอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สิ่งเหล่านี้ทำให้ทหารเองก็ไม่ยอมรับในการปกครองของรัฐบาลนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเห็น เรื่องราวของผู้นำของไทยกำลังเข้าสู่สภาวะที่ค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับการอ่อนแอของผู้นำส่งผลทำให้ประเทศนั้นถูกรุกราน
ไทยตอนนี้เหมือนคนที่ถูกรุมกินโต๊ะ ทางทิศเหนือกองทัพสหพันธรัฐว้ารุกล้ำเข้ามาในดินแดนของเรามาตั้งฐานปฏิบัติการโดยไม่เกรงใจไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แถมกล้าที่จะท้าทายบอกว่าถ้ากองทัพไทยทำอะไรเขาพร้อมสู้ เขาไม่กลัวและไม่ถอย ทางทิศใต้ชาวประมงไทยทำมาหากินจับปลาก็ปรากฏว่ากองทัพเรือพม่ายิงปืนใส่ จะตั้งใจยิงจริงหรือยิงขู่หรือไม่ แต่ก็มีชาวประมงไทยตกน้ำตกท่าตายไปก็มี นี่เกี่ยวกับเรื่องของการรุกล้ำดินแดนกันเกี่ยวกับการรุกล้ำน่านน้ำแน่นอน ทางฝั่งตะวันออกของไทยเป็นไง กัมพูชาก็ชี้ลากเส้นเข้ามาใส่กลางเกาะกูด แล้วก็ไม่สนใจสนธิสัญญาอะไรๆของไทยหรือกฎหมายนานาชาติทั้งนั้น เขาประกาศลั่นเลยว่าพื้นที่ทางทะเลมากมาย ต้องทำให้กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งก็แน่นอนว่าผลประโยชน์ตรงนั้นก็ต้องแบ่งกันกับเขาด้วย ทั้งที่มีหลักฐานมากมายทั้งที่มีกฎหมายรองรับว่าเป็นของเรา แต่เขาก็ไม่แยแสไม่แคร์น้ำใจไม่เกรงใจใครทั้งนั้น และที่สำคัญข้างในดินแดนของเรา ก็มีประชาชนของพวกเขาที่เข้ามาทำงานเข้ามาหากินเข้ามาอยู่อาศัยในแผ่นดินไทย ปรากฏว่าผู้มีอำนาจนักการเมืองของประเทศไทย กลับพากันเฮลาโลไปช่วยเขาไทยตอนนี้เหมือนคนที่ถูกรุมกินโต๊ะ ทางทิศเหนือกองทัพสหพันธรัฐว้ารุกล้ำเข้ามาในดินแดนของเรามาตั้งฐานปฏิบัติการโดยไม่เกรงใจไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แถมกล้าที่จะท้าทายบอกว่าถ้ากองทัพไทยทำอะไรเขาพร้อมสู้ เขาไม่กลัวและไม่ถอย ทางทิศใต้ชาวประมงไทยทำมาหากินจับปลาก็ปรากฏว่ากองทัพเรือพม่ายิงปืนใส่ จะตั้งใจยิงจริงหรือยิงขู่หรือไม่ แต่ก็มีชาวประมงไทยตกน้ำตกท่าตายไปก็มี นี่เกี่ยวกับเรื่องของการรุกล้ำดินแดนกันเกี่ยวกับการรุกล้ำน่านน้ำแน่นอน ทางฝั่งตะวันออกของไทยเป็นไง กัมพูชาก็ชี้ลากเส้นเข้ามาใส่กลางเกาะกูด แล้วก็ไม่สนใจสนธิสัญญาอะไรๆของไทยหรือกฎหมายนานาชาติทั้งนั้น เขาประกาศลั่นเลยว่าพื้นที่ทางทะเลมากมาย ต้องทำให้กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งก็แน่นอนว่าผลประโยชน์ตรงนั้นก็ต้องแบ่งกันกับเขาด้วย ทั้งที่มีหลักฐานมากมายทั้งที่มีกฎหมายรองรับว่าเป็นของเรา แต่เขาก็ไม่แยแสไม่แคร์น้ำใจไม่เกรงใจใครทั้งนั้น และที่สำคัญข้างในดินแดนของเรา ก็มีประชาชนของพวกเขาที่เข้ามาทำงานเข้ามาหากินเข้ามาอยู่อาศัยในแผ่นดินไทย ปรากฏว่าผู้มีอำนาจนักการเมืองของประเทศไทย กลับพากันเฮลาโลไปช่วยเขา ให้สัญชาติให้สิทธิต่างๆกับเขามากมาย
ในขณะที่น้ำท่วมหนักในภาคใต้นายกรัฐมนตรีแพทองธารไปประชุมที่เชียงใหม่ ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ขึ้นไปประชุมที่ภาคเหนือไม่ได้ลงมาภาคใต้เพราะว่าไม่เช่นนั้นคนทางใต้ก็ต้องเดือดร้อนเพราะว่าต้องมาต้อนรับต้องมาสร้างภาพต้องมาดูแลเสียเวลาดูแลช่วยเหลือประชาชนที่สำคัญถ้าลงมาแล้วก็ทำไรไม่เป็นเพราะฉะนั้นอย่าลงมาดีว่าอยู่ภาคเหนือประชุมนั่นแหละทางใต้ไม่ต้องห่วงถึงน้ำท่วมหนักขนาดไหนทหารตำรวจสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนดาราคุณบินคุณกันจิตอาสาเจ้าหน้าที่ข้าราชการและประชาชนมากมายเขาสามัคคีช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องห่วงนะประชุมให้บายใจใช้ชีวิตกับครอบครัวให้มีความสุขส่วนทางใต้ไม่ต้องมาสนใจนะเราจะดูแลกันเองและถือซะว่าประเทศไทยไม่ได้มีนายกรัฐมนตรีแค่นี้
อย่างเยอะ
เออที่ข้างบนสวยกว่า
พวกเธอเนี่ยนะ เห็นก็มีคนมาเดินออกกำลังกายกันแล้วมาเนี่ยไม่เสียตังค์ด้วย ไม่มีค่าเข้านะคะมาฟรี มาเที่ยวกันเยอะๆนี่ landscape ตรงนู้นก็สวยนั่นน่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดู ทิวลิปกันนะคะ
ประชาชนหวาดระแวงต่อความซื่อสัตย์สุจริตและความสามารถในการบริหารประเทศ ตัวอย่างที่ปรากฏของความไม่เชื่อถือและความหวาดระแวง แจกเงินดิจิทัล ไม่ศึกษาให้รอบคอบ ติดขัดแหล่งเงินงบประมาณ อ้างระบบบล็อกเชนก็ล้มเหลว ถูกกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์กับผู้พัฒนาระบบและผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ ผู้คนหวาดระแวงว่าแจกเงินเพื่อผลประโยชน์หาเสียงทางการเมือง เปิดบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ประชาชนจับได้ว่าซุกอยู่ใต้ชื่อสถานบันเทิงครบวงจร ประชาชนหวาดระแวงว่าเอื้อประโยชน์นายทุนใหญ่ เพื่อเป็นแหล่งฟอกเงินสนับสนุนธุรกิจสีเทา ขณะเดียวกันสร้างความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมให้มากขึ้น คนไทยจะติดการพนันมากขึ้น ปัญหาสังคมจะตามมาอีกมากมาย ทั้งลักขโมย จี้ปล้น ครอบครัวแตกแยก และฆ่าตัวตาย จะทวีจำนวนมากขึ้นอย่างยากที่จะแก้ไขเยียวยา การคัดสรรประธานและกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย และตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในโอกาสต่อไป สังคมหวาดระแวงถึงการแทรกแซงของกลุ่มการเมืองในรัฐบาล ที่จะครอบงำธนาคารแห่งประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อหวังประโยชน์ส่วนตน ส่งผลให้ประเทศไทยประสบปัญหาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ จนถึงขั้นในระยะยาวอาจล้มละลาย รวมถึงสังคมหวาดระแวงว่าถ้ากลุ่มการเมืองในรัฐบาลสามารถครอบงำธนาคารกลางได้ จะนำเงินสำรองที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเก็บไว้เพื่อความมั่นคงออกมาใช้จ่ายเป็นผลงานเพื่อหาเสียงในระยะสั้น โครงการแลนด์บริดจ์เชื่อมอ่าวไทยและอันดามัน สังคมก็เป็นห่วงว่า
สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ก็ปรากฏว่าคนไทยจำนวน สามสิบเอ็ด คนถูกจับเป็นตัวประกัน จากนะฮะทหารของประเทศพม่าและถูกยิงเสียชีวิต ตอนนี้ก็กำลังมีการเจรจาปล่อยตัวประกันนะครับ มีการโจมตีเรือของไทยอย่างเป็นทางการนะครับในน่านน้ำสากลนะครับ ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็กลับมาเป็นประเด็นนะ อุ๊งอิ๊งจะมีการเจรจาตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะฮะ การตั้งกรรมการขึ้นมาก็เพื่อที่จะทำการเจรจาหวังจะเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยไปแบ่งกับกัมพูชาคนละครึ่ง ในขณะที่ฝ่ายค้านของกัมพูชาก็เรียกร้องให้มีการนำเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก เหมือนกรณีของเขาพระวิหารทั้งที่อยู่ในดินแดนของประเทศไทย ขณะเดียวกัน เรื่องของที่แม่ฮ่องสอนว้าแดงนะครับก็ปรากฏว่าเข้าทำการยึดครองเนินสูงคม นะครับของแผ่นดินไทยทหารไทยก็ให้ ผลักดันออกไปแต่ว้าแดงไม่ยอมออกไปยืนยันจะต่อสู้กับทหารไทยอย่างเต็มรูปแบบจนสุดกำลังนะครับและจะยึดครองพื้นที่เหล่านั้นไว้ทั้งหมด สาเหตุหลักๆนะครับที่เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรือประมงนะครับของไทย ถูกยิงถล่มกว่าห้าสิบคัน แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งรายถูกจับเป็นตัวประกันนะฮะสามสิบเอ็ดคน และก็เรื่องที่ว้าแดงเข้ายึดครองเนินสูงคมที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะฮะถึง สามถึงสี่ ฐานและประกาศจะสู้กับรัฐบาลไทยรวมทั้ง ฝ่ายค้านของกัมพูชา นะครับก็ประกาศเช่นกันฮะจะให้นำเรื่องของ เกาะกูดเรื่องของพื้นที่ ในเกาะกูด ไปขึ้นศาลโลก ประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากเรามีนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิง ในขณะที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป ทุกวันนะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนแรกว่าแก้ไม่ได้ยกเลิกไม่ได้ตอนนี้บอกยกเลิกได้แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เห็นได้ชัดเจนว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ที่นำโดยภูมิธรรมเวชยชัยม็อบก็กำลังมาบนถนนการอ่อนแอของผู้นำตอนนี้ ก็เลยส่งผลทำให้ต่างชาติรุกรานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดเหตุระเบิดอย่างต่อเนื่อง นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบนะครับเมื่อไรชาติไทยอ่อนแอหรือชาติใดอ่อนแอย่อมมีการรุกรานตอนนี้ถือว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สภาวะที่อ่อนแอที่สุดนะครับรัฐมนตรีกลาโหมก็มาจากอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สิ่งเหล่านี้ทำให้ทหารเองก็ไม่ยอมรับในการปกครองของรัฐบาลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พ ระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป